สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ขากลับจาก ช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะ พาหลานไปกินชาบูค่ะทุกคนค่ะ ฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ จังหวัดบ้านยายเพ็ญแล้วค่ะ เบิ่งท้องฟ้าค่ะโล่งบ่ค่ะ โล่งมากเลยมื้อนี้ออกจากห้าง โลตัสออกมานะโอ้ย คนเบิ่งน้ำ น้ำเยอะมาก ออกจากห้างโลตัสมา ฮ้อนค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะโล่งแบบนี้เลยค่ะมื้อนี้ ท้องฟ้าสีครามงามมาก งามบ่ค่ะทุกคน งามบ่ค่ะ ท้องฟ้าสีงาม สีฟ้างามคักเลย คนนะก้อนเมฆ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านยายเพ็ญล่ะ หลานสาวเปิดหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนบ่
Mm-hmm.
อือฮึ มีฮ้อนนะ
Mm-hmm.
Really hot
Same air.
Same เออ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศบ้านยายเพ็ญมื้อนี้ค่ะหลังจากที่กลับมาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะท้องฟ้า <laughs> ต่างจากหลายๆมื้อเนาะค่ะเนาะ Today really really beautiful upstairs แต่ว่าก้อนเมฆก็ต่ำเนี่ยค่ะทุกคนค่ะเบิ่งฟังทั้งพี่เนาะค่ะเนาะต่ำเด้ค่ะ ก็บ่แน่ว่านอนเนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นฟ้าเป็นฝนได้ค่ะทุกคนค่ะนี่บ่แน่ว่านอนค่ะ Maybe have rain don't know.
No.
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 คุณทิมว่า no ว่าซั่นว่าพยากรณ์อากาศไง พยากรณ์อากาศไงว่า no ว่าซั่นว่า
No.
ชัวร์เนาะ
Ba ba ba.
บอบอบอ ถึงบ้านแล้วฮอดบ้านแล้ว โอเค what time now? Yeah. ฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน จกมาแล้วก็ แยกของได้บัดทีนี้ บ่ให้ยายเพ็ญแยกเด้อค่ะทุกคน สิแยกเองว่าซั่น <laughs> เพิ่นแยกกับหลานสาวเนาะค่ะเนาะ ซื้อหลายอย่างหลายแนวเลยล่ะค่ะ อู้บรรยากาศร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ really really ฮ้อน เนาะฮ้อน really ทูฮ้อน แต่อีหยังแน่นม ซื้อนมหลายกล่องเลย ของหลานแน่ของยายเพ็ญแน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเหล้าส่วนโตเหล้าค่ะทุกคน <laughs> คือแต่อยากหัวบ่ <laughs> อันนี้ก็ตู้เย็นแช่น้ำเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตู้เย็นแช่น้ำนะคะนี่ตรงนี้ กับของอัดแข็งไว้อยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่อยู่ครัวยายเพ็ญน่ะมีตู้เย็น อ่าอยู่ครัวแต่ว่า อ่าบ่พอใส่ค่ะทุกคนค่ะ ต้อง ถ้าเป็นอาหารที่ต้องอัดแข็งเนาะก็สิมาใส่อยู่นี่แหละค่ะ อยู่ด้านล่างเนาะค่ะเนาะ อืม That from อีสาน โอเค ปฏิแยกเอาเจ้าของเราออกเนาะค่ะเนาะ <laughs> Thank you honey โอ้ย Good husband really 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 good.
This is
เพิ่นว่ายายเพ็ญน่ะแยกซ่าเรื่องทั้งเรื่องเนาะค่ะเนาะ ว่ายายเพ็ญน่ะซ่าว่าซั่นว่า <laughs> เราก็เลยแยกเองเนาะค่ะเนาะ Good. Thank you. Thank you so much. อันนี้ก็จะเป็น เป็นพวกอาหารอัดแข็งค่ะทุกคนค่ะ ที่อยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะตู้นี่ นี่เลยค่ะ ไอติมที่อยู่ข้างล่างสุดเนาะค่ะเนาะ เรามามากินไอติมค่ะทุกคนค่ะถ้าได้ไอติมมากก็จะอยู่ข้างล่าง เป็นตรงช่องเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตู้เย็นอยู่ครัวยายเพ็ญน่ะคือมันน้อยค่ะบ่พอใส่ค่ะ ฮะ มาพี่โอ้ยเนาะฝรั่งเอ้ย ทุกคน หลังจากที่เอ่อแยกสิ่งของ <laughs> เนาะค่ะเนาะครัวไทยครัวอีสานเรียบร้อยแล้วหลังช้อปปิ้งมานั่นแหละค่ะ มานี่ว่าซั่นว่า มีอะไรจะจะโชว์ให้เธอดูพะนะทุกคนคือหยัง นำเรามาเบิ่งค่ะทุกคน ว่า คุณทิมอะไรคุณทิม แตงโม
Mm-hmm. Only one, I see.
อ๋อสิโชยายเพ็ญแตงโมเพิ่นแตงโมที่มันเกิดเองนะเพิ่นก็ทะนุถนอมมาก ทุกคนพุ่นน่ะสิได้กินของเราอีหลีเลยค่ะนี่ มันเป็นดอกเป็นหน่วย โอ้ oh my god เอา really อันนี้แตงโม
Mm-hmm.
พาทุกคนอุ้ยจะได้กินอีหลีพาดหน่วยใหญ่เติบแล้วเนี่ย อืม
Careful, careful, careful.
ระวังด้วยว่าซั่น <laughs> จับก็บ่ได้เอาพาดได้กินของเราอีหลีโอ้ยทุกคนเบิ่งนี่หน่วยน้อยๆนี่ small เนาะ
Yeah, there are more flowers.
small เนี่ยกำลังสิสิจอหน่วยน้อยอีกเนี่ย เอา
See this one here getting more flower out here.
Yeah, look look เพีย flower over there ฮะนี่
Mm-hmm.
ทุกคนเบิ่งดอกนะเบิ่งดอก ดอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนาะเอาอ่ายายเพ็ญน่ะบ่ได้เบิ่งจักมือทุกคนน่ะตอนนั้นนี่เอ่อบ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะเนาะฮันนี้ last time we we looking not not a separate
Mm-hmm.
อ่า body like this เนี่ยสิว่าจังไดภาษาอังกฤษ แตกกิ่งแตก
Yeah, see, there's a lot of flower on this.
อ่า แตกกิ่งเป็นเขี้ยยาวจังซี่ไหมคะทุกคนค่ะนะ
Lot of, lot of,
น้อยนี่น้อยหนึงพุ่มนี่น้อยหนึงนะโชว์ตอนนั้นเนาะ
um,
รู้สึกว่าตอนนี้แตกออก
I don't know why so many ants too on it though.
นี่นี่ทุกคนค่ะนี่เขาแตกออกมานี่ เห็นบ่ค่ะนี่ แต่ว่าคือมีมีมดแดงเนาะมีมดแดงนี่เขาแตกออกมาทั้งขาง เนี่ยเขาแตกออกเลยค่ะ ทุกคนเนี่ย แตกออกอยู่นี่ก็รู้ว่าสิเป็นสองเขี้ยแล้วค่ะเนาะซึ่งที่จริงแล้วมันเริ่มเริ่มต้น คือมีต้นเดียวนี่เงามันจะอยู่นี่ ทุกคนค่ะนี่เงาสิอยู่นี่เนาะค่ะเนาะอีกส่วนหนึ่งก็แตกมานี่อ๋อส่วนหนึ่งก็แตกลงไปข้างล่าง ทุกคนคุณมีดอกพร้อมเนาะ have have flower too
Mm-hmm.
โอ้ยจะได้กินนี่เลยอุ้ยยายเพ็ญน่ะเบิ่งมือนั่นเนาะค่ะเนาะเอ่อจักมือแล้วหน่วยบ่ได้อันใหญ่จังซี่ค่ะ ทุกคนก็เป็นเป็นแค่ดอกเนาะค่ะเนาะบ่เห็นหน่วยเด้ เนี่ยหน่วยใหญ่แล้ว โอ้ยอันนี้ big already เนาะ
No.
start big already.
Start big.
Yeah. เริ่มใหญ่ล่ะ อยากรู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังเนาะนี่เนาะสายพันธุ์หยังเนาะ Don't know เอ่อเอ่อ inside red or yellow แตงโมสีสีแดงหรือสีเหลืองก็สิสีแดงเนาะค่ะเนาะส่วนมากเนาะอืมนี่หน่วยหนึ่งเนี่ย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 สิได้กินอยู่เด้อนี่เนาะทุกคนว่าบ่เนาะสิได้กินอยู่นี่ ป้าดโถโอ้ยดีเด็ดอีกหน่วยหนึ่งอันนี้ have one more พี่อีกหน่วยหนึ่งค่ะทุกคน เนี่ย
No, yeah, yeah, yeah.
Yeah. อุ้ย
No, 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 it's just flower.
เห็นเป็นหน่วยน้อยๆแบบเนี้ยสองแล้วเนาะขอเนาะ
Oh yeah, come here too.
Just a moment, just a moment, man. กำลังอันนี้อยู่ที่เอื่นไปใส่อีก เกินหน้าเอื่นหลังอยู่อุ้ย ทุกคนที่ได้กินอีหลีพี่น่ะ มันก็แตกออก
Come, uh, I want to show you my pepper.
มันแตกออกเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเนี่ย มันแตกออกเรื่อยๆแตกกิ่งก้านสาขาดอกมันก็จะออกเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนะอืมก็สิเป็นลงไปจังสั้นเนาะค่ะเนาะโอ้ย่านเนี้นี่ย่านย่านนั้นตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะเวลาเราตัดหญ้า Yeah, have to careful when you cut grass.
Yeah, now come here, please.
ไปใช้อีกเอิ่นมาพี่อีกแล้วพอนะทุกคน เอิ่นจะเป็นไปทางพุ่นอีกละชูเอียงอีกพ่อใหญ่มานี่ว่าสันว่า
Where you going?
เอิ่นไปอีกแล้ว
Ask you. I'm not asking you to come here.
ไปน้ำเล่าค่ะทุกคน
Look, this morning, and flowers starting to turn pepper.
อย่าบอกให้มาเบิ่งพริกเล่าทุกคนเราปลูกพริกไว้
No, it's just small, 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 but see, that's gonna be pepper.
เออเออ yeah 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 yeah
Yeah, this the, the red ones.
yes yes yes
But
พริกเราทุกคนพริกเรากำลังจะเริ่มอุ้ยอันนี้ you not see your pepper dead.
oh. Oh, wow.
อุ้ย
No, I did not <laughs> see.
อุ้ย ใบใบปิดไว้ทุกคนกำลังเห็นพริก
Wow.
พริกนี่บางอย่างใหญ่เลยทุกคนเห็นบ่คะนี่ <laughs> ยายเพชรก็กำลังเห็นคือกันแล้วก็บ่ฮู้เด้เมื่อกี้สิมาโชว์ยายเพชรนี้นี่นี่ตะมดน้อยๆนี่นี่กำลังสิเป็นหน่วยให้เราเราบ่เห็นอยู่นี่นี่กับแนมบ่เห็นอีหลีเนาะของใบใบปิดไว้แบบนี้ยายเพชร หันมาทางนี้เห็นพอดี
Oh, these are supposed to supposed to be the red one.
Yeah yeah
So we'll see if it turned red.
อ๋อ let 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 one.
Yeah, red color. Red one's sweet, more sweet than green color.
อ๋อเป็นหน่วยใหญ่แล้วโอ้พริกมูลใหญ่น่ะค่ะทุกคนค่ะ ที่เรามากินนั่นล่ะ เราเอาอะเม็ดมันมา มากาเนาะค่ะเนาะเอาคือเกิดให้พ่อใหญ่มันคือเกิดให้ที่เราซื้อจากท้องตลาดพริกหวานไหมค่ะทุกคน The big one นี่ยะ
Mm-hmm. Yeah.
ป๊าดเกิดให้เราแม่ทุกคนหน่วยใหญ่ๆนั่นแหละที่เราหั่นกินกับสลัดเราเนี่ย เกิดอีหลีว้าว good good เนาะ
Yeah, thank you. I didn't know that was there. <laughs>
<laughs> Good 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 good. <laughs> Yeah อุ้ยฮันนี่อุ้ยข้างล่างมีอีก ทุกคนเห็นบ่คะนั่นเนี่ย downstairs you see นี่
Oh, yeah.
Yes.
Okay, and that look good, okay.
อุ้ยพ่อใหญ่มาเบิ่งจังไดบ่เห็นบักพริกของมาจะว่าจะหลอกบ่เห็นเดี๋ยวพี่กับพึ่งกำลังสังเกตดีค่ะทุกคนอ๋อหน่วยนี่เอ่ออยู่ข้างล่างสุดเนาะค่ะเนาะอีกหน่วยหนึ่งอยู่อยู่บนค่ะ ไปปิดไว้เนาะโอเค good คุณทีม you do good ว้าวคิดว่าจิญาแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณจิม
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Bye bye. Have a good day.
โอ้ ย You have แตงโม <laughs> You have
And pepper.
yeah you have pepper sweet.
So I have salad and something sweet.
<laughs> Yes.